สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกอีกแล้ว สำหรับลูกจ้างและนายจ้างครม.เห็นชอบลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 เหลือร้อยละ 2.5 ตั้งแต่มิถุนายน 2564 ถึงสิงหาคม 2564 ส่วนมาตรา 39 เหลืออัตราเดือนละ 216 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเช่นกัน วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยว่า มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบลดอัตราเงินสมทบนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 จากเดิมฝ่ายละร้อยละ 5% เหลือฝ่ายละร้อยละ 2.5 ของค่าจ้างผู้ประกันตนและผู้ประกันตน ส่วนมาตรา 39 เหลืออัตราเดือนละ 216 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ในงวดเดือนมิถุนายน 2564 ถึงสิงหาคม 2564 ส่วนงวดเดือนกันยายน 2564 เป็นต้นไป ให้ส่งเงินสมทบอัตราเดิมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนในช่วงสถานการณ์การแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ในระลอกที่ 3
กดติดตามและกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ